ชาร์จเร็วสุดขีด SVOLT เปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่ชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง สิบ นาที รับประกันยาวนาน หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลเมตร ปฏิวัติอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบันที่เดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ถือว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างมาก เทคโนโลยีในส่วนต่างๆ ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางที่สามารถวิ่งได้ไกล แทบจะแตะ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จกันแล้วในบางรุ่น รวมไปถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะต่างๆ ที่เข้ามาเป็นตัวช่วยให้การเดินทางของเราในวันนี้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีอีกหนึ่งจุดที่ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงตัดสินใจไม่ได้ที่จะก้าวข้ามไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า แม้ว่าทุกอย่างจะดูพร้อมแล้วก็ตาม นั่นก็คือเรื่องของระยะเวลาในการรีชาร์จพลังงานนั่นเอง แม้ว่าในยุคปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างมากแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อการเติมน้ำมันของเราที่รับรู้กันมาหลายสิบปี สร้างความเคยชินให้เราไปแล้วว่าทำได้อย่างรวดเร็วอย่างมากเมื่อเทียบกับการชาร์จไฟ จุดนี้จึงยังเป็นประเด็นสำคัญที่หลายคนต้องปรับตัวเมื่อเปลี่ยนมาใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า หรืออาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากพอสำหรับธุรกิจการขนส่ง หรือใครก็ตามที่ต้องการเดินทางด้วยเวลาที่จำกัด แต่ดูเหมือนว่าปัญหาดังกล่าวนั้นกำลังจะถูกแก้ไขในเร็วๆนี้แล้ว ด้วยการมาของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้เร็วเมื่อเทียบกับระยะเวลาในการเติมน้ำมัน เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาที่เมืองฉงตูประเทศจีน SVOLT Energy บริษัทด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของประเทศจีน ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ที่มาพร้อมกับการชาร์จเร็วในระดับ หก ซี ด้วยความเร็วในการชาร์จดังกล่าวจะช่วยให้รถสามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง แปดจุดห้า นาทีเท่านั้น สำหรับชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นมีชื่อเรียกว่า Fengxing ซึ่งเป็น short blade แบตเตอรี่รุ่นที่ สาม ของบริษัท เป็นแบตเตอรี่ชุดใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนา และถ้าใครไม่ต้องการแบตเตอรี่ที่มีความเร็วในการชาร์จสูงมาก แต่ต้องการแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน SVOLT ก็มีแบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ อายุการใช้งานยาวนานถึง สิบห้า ปี หรือมากกว่า หกแสน กิโลเมตร โดยมีไซเคิลการชาร์จอยู่ที่ ห้าพัน ครั้ง โดยคุณสมบัติดังกล่าวของ Fengxing Battery จะเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นด้านการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งเมื่อเราเทียบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ที่มีรอบการชาร์จอยู่ระหว่างประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน รอบการชาร์จ ก่อนที่ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาจจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบตเตอรี่แบบลิเธียม แอล เอฟ พี นั้นจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่า โดยจะมีรอบการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน รอบการชาร์จ ก่อนที่ประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานนั้นจะลดลง แน่นอนว่ารอบการชาร์จที่สูงถึง ห้าพัน รอบของ Fengxing Battery จะช่วยลดความกังวลเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมไปได้ ยกตัวอย่างเช่น การชาร์จไฟหนึ่งครั้ง ตัวรถสามารถเดินทางได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นหมายความว่าชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ก่อนที่แบตเตอรี่จะเริ่มเสื่อมลงมาอยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามจากข้อมูลชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวจะมาพร้อมกับความจุที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง และจะมีการรับประกันอยู่ที่ สิบห้า ปีหรือ หกแสน กิโลเมตร ด้วยตัวเลขการรับประกันดังกล่าวถือว่าสูงอย่างมาก เมื่อเทียบกับการรับประกันของชุดแบตเตอรี่ในยุคปัจจุบัน และด้วยการชาร์จไฟเร็วในระดับ หก ซี ตามทฤษฎีแล้วแบตเตอรี่จะสามารถชาร์จจนเต็มได้ในเวลา หนึ่งส่วนหก ชั่วโมง หรือถ้าตีเป็นตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ นาที อย่างไรก็ตามตัวเลข หก ซี นั้นก็หมายถึงว่าเราต้องชาร์จด้วยตู้ชาร์จที่มีกำลังไฟมากกว่าความจุแบตเตอรี่ถึง หก เท่าเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าการหาตู้ชาร์จที่มีกำลังไฟสูงมากๆในยุคปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องยาก นอกจากนั้นในงานเดียวกัน SVOLT ยังได้เปิดตัวแบตเตอรี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับรถยนต์ออฟโรดโดยเฉพาะด้วย โดยจะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่สามารถทำงานได้ในสภาพอากาศที่สุดขั้ว ตั้งแต่อุณหภูมิ ลบสี่สิบสาม องศาเซลเซียส จนถึงอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ตัวแบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟที่ แปดร้อย โวลต์ โดยชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นจะถูกนำมาใช้ในแท้ง ห้าร้อย hi four Z ของ Great Wall Motor ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยตัวรถจะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ SVOLT Energy นั้นเป็นหนึ่งในบริษัทด้านแบตเตอรี่ลำดับต้นๆของประเทศจีน มีส่วนแบ่งอยู่ที่ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในลำดับที่ ห้า ของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ในประเทศจีน ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทได้ประกาศความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่แพ็คที่ หนึ่ง ล้าน ออกจากสายการผลิตแล้วที่เมืองฉงตูประเทศจีนด้วย เราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นการชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้าเข้าใกล้เวลาการเติมน้ำมันเร็วกว่าที่คิด เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับแบตเตอรี่ชุดใหม่จาก SVOLT Energy ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลเมตรนั้น ช่วยให้มั่นใจในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ